คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Wild bandito นะครับ มีเข้ามาที่ 5,000 นะ เริ่ม bet 50 เลยทุกคน ก็ประเดิมเป็นเกมแรกของวันนี้นะครับ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะ เกมนี้ก็ไม่มีให้ซื้อ free spin นะครับ มา วันนี้ขอให้เข้าสักฟรี2ฟรีก็พอนะ มาลุ้นกันเลยว่าจะมีโอกาสได้เข้าหรือเปล่านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ scatter ลงแม่งโคตรยากนะทุกคน แต่ถ้ามันจ่ายมันก็จ่ายเยอะนะครับ แต่ถ้ามันเกลือมันก็เกลือจัดนะทุกคน มันไม่ค่อยมีอะไรพอดีพอดีนะครับ เกมนี้ผมเคยเล่นมาแตกแสนไปแล้วครั้งหนึ่งนะ กว่าจะแตกแสนได้ก็หมดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เอ้ยเอ้ยโอเคสวย แม่งมาว่ะทุกคน ถือว่าลงไวอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยว่าจะมีอะไรให้เราลุ้นเป็นพิเศษหรือเปล่านะ ลงไวแบบนี้ มาต่อเลย โอเคสวยได้มาที่ 310 นะฮะ มาเดี๋ยวลุ้นไปกันต่อเลยครับผม โอเคครับผมได้มาที่ 1,185 นะครับ มาเดี๋ยวลุ้นไปกันต่อเลยครับผม ตอนนี้รอบหมุนเราเลยที่ 7 รอบนะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ว่าวเป็นแถบๆเลยนะทุกคน ผมว่าแล้วว่าทำไมมันลงไวแบบนี้ไม่แปลกเลยนะครับ โอเคครับผม รอบนี้ได้มาที่ 1,075 นะครับ มา รอบสุดท้ายขอหน่อยแล้วกันนะเพื่อน ได้เปล่า โอเคครับผม 12 free spin ได้มาที่ 2,717 นะครับ มาเดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet เอาเป็น bet 100 แล้วกันนะ โอเคสวยต่อเลยเพื่อนโอ้โหดูดิ scatter แม่งลง2ตัวว่ะ ตอนนี้กำไรมีมาที่ 3,000 เลยนะทุกคน มา bet 200ไปเลยครับผม มาทุกคนเดี๋ยวผมเอา bet 400ให้มันรู้เรื่องไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหเกลือจัดทุกคนดูดิเอาหน่อยเพื่อน ยังไงมาเบ้ามาเบ้า ขาดตัวเดียวนะทุกคน โอเคสวย แม่งมาว่ะรอบนี้ขอหน่อยแล้วกันนะเบ็ด400นะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับผม โอ้โหรอบแรกก็ว่าวนะครับ เกินไปว่ะ มา3รอบสุดท้ายขอหน่อยแล้วกันนะ ผมว่าเบส400ดูเหมือนมันจะไม่จ่ายนะทุกคน โอ้โหรู้เรื่องครับผม โอเค12 free spin ได้มาที่ 2,640 นะครับเข้า bet ตั้ง400อ่ะทุกคนมันจ่ายไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำนะครับ มาลุยต่อเลยครับผม โอเคสวย มา รอบนี้ขอแก้มือแล้วกันนะ เข้าเบท 400 เหมือนกันนะทุกคน มาดูรอบนี้จะเกลือเหมือนรอบเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ ถ้ารอบนี้ไม่ได้นี่ผมเลิกเลยนะสำหรับเกมนี้นะ โอเคสวยแม่งมาว่ะต่อเลยเพื่อนจัดไปครับผมต้องแบบนี้ เออ เอาดิ ต่อเลย ต่อเลย เอาว่ะทุกคน โอเคครับผมได้มาที่ 9,240 นะครับ มา ลุยต่อเลยครับผม มาต่อเลยเพื่อน โอเคสวย ต่ออีกหรือเปล่า ยังได้อยู่ โอ้โหดอกนี้ไอ้เหี้ย <laughs> เรียบร้อย โอ้โห แม่งมาว่ะทุกคน โอเคครับผมได้มาที่ 37,260 นะครับ มาตอนนี้รอบหมุนเราเลยที่ 5 รอบนะทุกคนเอาให้เจ๊งกันไปข้างหนึ่งละกันนะ มาต่อเลยเพื่อนจังหวะนี้โอเคสวย มีอีกหรือเปล่ามาเด้มาเด้ยังได้อยู่ทุกคน โอเคครับผมได้มาที่ 6,640 นะครับ มารอบสุดท้ายเอาหน่อยลูกรัก โอ้โหว้าวเฉยอีเวนโอเคครับผมได้มาที่ 55,540 นะครับ ผมว่าไม่น่าจะมาแล้วนะทุกคนเลิกเลยแล้วกันนะครับ เอาทุนเข้ามาที่ 5,000 ตอนนี้ก็ได้มาที่ 58,000 นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ